สวัสดีค่ะ ตอนนี้มังคุดก็อยู่ที่จังหวัดอยุธยา ซึ่งจังหวัดอยุธยานะคะ นอกจากจะมีโบราณสถานที่สวยงามแล้วยังเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมมาขี่ช้างกันค่ะ โดยวันนี้มังคุดจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดสวัสดิภาพช้างในปางช้างกันค่ะ และไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปตามหาพี่เจ้าของปางช้างกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ใหญ่โห
สวัสดีจ้า
ปางช้างพี่ใหญ่นี่ใหญ่สมชื่อจริง ๆ เลยนะคะ แล้วอย่างนี้มีวิธีการดูแลหรือจัดสวัสดิภาพช้างในปางช้างยังไงบ้างคะ
เรื่องพื้นที่เนี่ยสำคัญ เราเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ที่กว้างขวางเพียงพอสำหรับช้างในการยืน เดิน นอน หรือนั่ง ส่วนช้างที่เข้ามาใหม่หรือช้างป่วยเนี่ยก็ต้องแยกสัดส่วนให้เหมาะสมเพื่อเราจะได้ตรวจดูโรคแล้วก็พฤติกรรมของเขาด้วย การกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล ก็ต้องจัดให้อย่างเหมาะสมสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะจ๊ะ
ปางช้างใหญ่ขนาดเนี้ยต้องให้อาหารเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะอาหารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับช้าง ช้างเนี่ยต้องรับอาหารที่เพียงพอ มีคุณภาพ และปริมาณที่เหมาะสม ช้างเนี่ยการให้อาหารเราต้องคำนึงถึงช่วงอายุของช้างด้วย ช้างแต่ละวัยก็ได้รับอาหารปริมาณที่ต่างกัน โดยปกติเนี่ยนะ ช้างเนี่ยจะรับอาหารได้ประมาณ 4% ของน้ำหนักตัวจ้ะ ส่วนน้ำดื่มเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันจ้ะ ช้างต้องได้รับน้ำสะอาดที่เพียงพอในการดื่ม นอกจากนั้นปางของเราเนี่ยนะยังมีอาหารเสริมให้ช้างด้วยนะ
โห อย่างนี้นี่เอง แล้วเรื่องสุขภาพและอนามัยช้างล่ะคะ
โอ้เรื่องนี้สำคัญครับ เรามีการเฝ้าระวังโรคและมีการสุ่มตรวจโรควัณโรคในช้างเนี่ยอย่างน้อยนะครับปีละ1ครั้ง นอกจากนี้นะครับเรายังได้รับคำแนะนำจากสัตวแพทย์เนี่ยในการให้ยาถ่ายพยาธิช้าง แล้วก็มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคของช้างด้วยนะครับสำหรับปางช้างเราที่มีพื้นที่โล่งเนี่ยเพื่อให้ช้างเนี่ยได้เดินเล่นแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติ นอกจากนั้นช้างเองก็ยังได้มีปฏิสัมพันธ์กับช้างตัวอื่นด้วย
โห มังคุดเห็นมาว่าเมื่อกี้ยังมีลูกช้างอยู่ในปางช้างถึง2ตัวเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่แล้วครับ สำหรับแม่ช้างนะครับเมื่อมีลูกเนี่ยเราใช้พักท้องอย่างน้อยเนี่ย12 เดือน ส่วนตัวลูกช้างเองเนี่ย จะให้หย่านมได้เนี่ยต้องมีอายุอย่างน้อย30 เดือนนะครับ
อย่างนี้มีคำแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในปางช้างไหมคะ
มีสิครับการเข้ามาเยี่ยมชมปางช้างไม่ว่าที่นี่หรือที่อื่นๆนะครับอันดับแรกเนี่ยนักท่องเที่ยวควรจะเชื่อฟังคำแนะนำหรือคำตักเตือนของเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลช้างหรือควานช้างเนี่ยนะครับมีหน้าที่ดูแลช้างอย่าลืมนะครับว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่การทำให้ช้างตื่นตระหนกตกใจเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งครับ ขนาดตัวควานช้างเองนะครับในการบังคับหรือจับช้างเนี่ยเรายังต้องคำนึงถึงเรื่องของสวัสดิภาพของสัตว์เลยครับ
ใช่แล้วค่ะมงคุณได้ยินมาว่ากองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการเนี่ยเขามีแนวทางการจัดสวัสดิภาพช้างในปางช้างอีกด้วยใช่ไหมคะ หากใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ใหญ่มากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการจัดสวัสดิภาพช้างกับเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะ